นี่ครับท่านผู้ชมพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเก้าอี้นะครับ จากฝาขวดพลาสติกนะครับ หรือว่าจากขยะมีรูปมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ นี่ลายดอกกุหลาบครับเนี่ยหน้ากากอนามัยครับนี่พลาสติกทุกอย่างสามารถเฮ็ดได้
แม่นครับ มันจะมีบล็อก2แบบเนาะมีกลมกับมีเหลี่ยมอันดับแรกที่ต้องใช้ก็คือทาน้ำมันพืชก่อนเวลาแกะออกจะได้ง่ายนะ
อันนี้คือที่เขาเอาไปบดมาเหรอ
บดแล้วมักสีใดก็ใส่ลงไปเลยครับผมถุงพลาสติกขยะทั่วไปที่มันบ่งามเนาะเอาที่ใส่กลางเป็นการซ่อนขยะไว้
ครับ
ถุงช้อปปิ้งถุงยางเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปครับผม
ครับ
วางไปเลยครับ คือข้างล่างก็จะเป็นฝาขวดที่เป็นซีซีเนาะตรงกลางก็เป็นขยะทั่วไป ข้างบนก็กบทับด้วยฝาขวดอีกทีนึง
เอาไปอะไรต่อไปเนี่ยพ่อ
เอาไปอบบัดนี้
ที่นี่เขาก็จะไปอบนะครับ อบด้วยความร้อน
คือจุดหลอมเหลวของพวกนี้เนาะพลาสติก HDPE LDPE เนี่ยจะประมาณ 170 แต่เราจะคุมอยู่ประมาณ 140 อบอันนี้ไว้นี่ 30 นาทีครับ พออบเสร็จพอออกมาปุ๊บต้องมากดไล่อากาศออก
แกะออกเลย
เราต้องการความหนาแค่นี้แหละครับนี่
นี่
2 เซนครับผมเลาะขอบออกก่อน
หลังจากนั้นจังไดต่อพ่อปะเนี่ย
ขัดคราบน้ำมันออก ขั้นตอนต่อไปก็คือเคลือบให้มันวาวสวยงามครับ เพราะว่าถ้าเคลือบแล้วสีก็จะสวยขึ้นนะครับวาวขึ้น ปล่อยไว้ให้มันแห้งครับ5 ชั่วโมง
ก็สิได้เก้าอี้สวยๆแบบนี้ครับ
คุณค่ามันเนี่ยจากพลาสติกบาท 2 บาท
ครับ
แต่มาทำอันนี้เป็น 299 บาททันที พอยกมาใส่ขาปุ๊บประกอบขาก็ไปเป็น 499 ทันทีเลย
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ขยะกัน
ใช่ครับ เห็นขยะไม่ได้เลยเก็บทันทีเป็นทองคำไปแล้วมีคุณค่า ที่เริ่มทำอันนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมต่อเนื่อง อันนี้เราทำปี 61 ไม้กวาด
ครับ
62 พี่ก็มาทำตัวนี้เพราะว่ามันมีสิ่งที่เหลือจากการทำไม้กวาดก็คือสติกเกอร์เนาะแล้วก็ฝาขวดครับว่าคุณเอาไปทำอะไรต่อก็เลยเป็นที่มา เอาอันนี้มาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้
ครับ
ไอ้เก้าอี้ของศูนย์เด็กนี่เนี่ย
ครับ
มันเป็นน่าจะเป็นกระดาษอัดเนาะมากกว่าขี้เลื่อยอัดอะไรประมาณนี้นะครับ
นี่ครับปัญหามันคือ
โรงเรียน
เวลาเอาไปใส่มันเป็นกระดาษอัดเนาะมันไม่อัดดอกกระดาษอัด
ครับ
แล้วมันยุ่ย
3 ปี 3 ปีก็เหลือแต่เหล็กแล้วเหลือแต่โครง พวกพี่ก็เลยมีโครงการเรียกว่าถุงนมมามานั่งไป ก็เลยไปเอาโครงพวกนี้มา แล้วก็มาเปลี่ยนแผ่น
ครับ
เอาแผ่นพลาสติกที่เราทำขึ้นเนี่ย เอาถุงนมโรงเรียน และมาส่งมาแล้วก็เอาฝาขวดเราจากกลุ่มไม้กวาดนี่แหละมาบดผสมกันหรือมันจะมี2แบบนะคือแบบบดกับแบบไม่บดพอบดเสร็จแล้วก็เข้าบล็อกทำเป็นแผ่นออกมานะครับแล้วก็เอามาประกอบใส่ปรากฏว่าเด็กเด็กมากครับอันนี้เพราะว่ามันสีสันเนาะ
นี่
โดยเฉพาะ
อันนี้พร้อมครับ
นี่ครับเอาไปตัด
มีการ์ตูนพร้อม
ไปตัดเป็นดาวเป็นหน้าตาเคโลเคโลอะไรพวกนี้เด็กน้อยมากครับ
พอมีสีสันมีอย่างกับเป็นตาหัก
ถุงช้อปปิ้งครับถุงช้อปปิ้งแต่ถุงนมโรงเรียนที่เขากินแล้วก็เอามาทำแบบนี้ แล้วมันข้อดีคืออันนั้น3 ปีเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ย10 ปีก็ใช้
ครับแข็งพร้อมดีครับเนี่ย
แข็งครับเหนียวทนทาน
อ้าวอยากไปเบิ้งขั้นตอนวิธี
มาดูกระบวนการขั้นตอนเนาะ
ครับผม เริ่มต้นจากการต้มเลยบอกครับ
อบเขาเรียกว่าอบ
อบ
ทีนี้มันจะมีบล็อก2แบบเนาะมีกลมกับมีเหลี่ยมกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับแล้วเราเอาจะให้แบบใดก็ได้อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลาง30 เซนอันดับแรกที่ต้องใช้ก็คือทาน้ำมันพืชก่อน กันมันติด
กัน พลาสติกมันติดนะ
<laughs> เวลาแกะออกจะได้ง่ายนะ
ถ้าแบบนี้
อ๋อใส่หลายปานใดเนี่ย
ใส่พอประมาณครับ
จนทั่ว ทามันทั่ว
อันนี้คือที่เราเอาไปบดมาแล้วแม่นบ่
นี่ที่บดมาแล้ว
บดแล้วเอาเครื่องบดมาแล้วครับ ฝาขวด มักสีใดก็ใส่ลงไปเลยครับผม
มักที่ใดใส่ลงไปครับ
อ๋อ
ที่ถุงพลาสติก
ถุงกาแฟถุงพลาสติกถุงกาแฟ
ถุงขยะทั่วไปที่มันบ่งามเนาะเอาตัวนี้ใส่กลางเป็นการซ่อนขยะไว้
เครื่องบด
ครับ
ถุงช้อปปิ้งถุงยางเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปครับผม
ครับ
วางไปเลยครับ แต่ว่าให้ดีต้องพับนะครับเพราะถ้าไม่พับมันจะทำยากแบบนี้ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเก้าอี้นะครับจาก ขวดหรือว่าฝาขวดพลาสติกนะครับหรือว่าจากขยะก็ได้นะครับ
ขยะทุกอย่างครับ
คือข้างล่างก็จะเป็นฝาขวดที่เป็นซีซีเนาะตรงกลางก็เป็นขยะทั่วไป
ในขวดโค้กใส่
ครับ
ข้างบนก็กบทับด้วยฝาขวดอีกทีนึง นะครับขยะทั่วไปก็มาจากที่เขาบริจาคท่านเห็นในกล่องนี้เนาะเนี่ยที่เขาบริจาคเยอะแยะครับเนี่ย
ครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
บางคนก็บริจาคฝาขวดมา
ที่คนบริจาคมาเนาะ
แม่นครับผม
ฟรีๆจังซี่บ่รู้สิเอาไปเฮ็ดหยังก็
ส่งมาบริจาคครับ เนี่ยก็ส่งถุงน้ำยาจะแกะถุงนี้ก็ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มสไลด์นี่ครับ
ครับ
นี่เนาะให้ดูครับนี่ บางคนก็บริจาคซองยา หลอดดูดนะครับเขาก็เก็บจากครัวเรือนมาเนาะ
ครับ อันนี้นะครับได้หมด
อันนี้ก็ได้ครับ
ได้ทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับ
ใส่
ครับได้หมดครับได้หมด
อ๋อ
ถ้าเขาต้องการว่าจะเขาเขียนชื่อเขียนอย่างเขาจะเขียนเอาตัวที่แรกก่อน
ไม่ ผมอยากได้สีชมพูผมก็เปลี่ยน
ครับสีชมพูเอาใส่เลยครับ
ครับ
ซับกับซับมันใส่เลย
ได้ครับ
เอาก็ใส่สีชมพูลงไปจังซี่
ครับใส่สีชมพูลงไป
ครับ
จะได้สีเขียวสีดำซึ่ง
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมแต่สมมติผมอยากได้รูปหัวใจผมก็วางเป็นรูปหัวใจเลยตัวท่าน
ความหนาของ ครับทำรูปหัวใจ
นี่ครับถ้าอยากได้เป็นรูปแบบนี้เนาะก็ต้องเอาฝาขวดมาวาง
เอาฝาขวดวางแบบนี้
วางแบบนี้ครับ
เอาเป็นตัวหนังสือก็ได้ตัวท่าน
ได้ครับ
เราต้องเขียนกลับหลังขนาดนี้มันจะได้อยู่2 เซนครึ่ง
ครับเอาไปอะไรต่อบัดนี้พ่อ
อบอะไรครับอันนี้อบ
ตัวนี้เอาไปอบบัดนี้
ที่นี่เขาก็จะไปอบนะครับท่านผู้ชม อบด้วยความร้อน
อบคือความร้อน
ในนี่มีอย่างแน่ครับนี่
ใช้แก๊สครับใช้หัวแก๊สธรรมดาครับผม
อ๋อ
ใช้หัวแก๊สธรรมดา
ข้างในก็จะเป็นแบบคล้ายๆหม้อต้มเลยเนาะ
คล้ายๆตู้อบขนมปัง
อ๋อ
ครับ
เอาไฟเผา
ครับ
เอาอันฟืนจังซี่ได้บ่พ่อครับผมมีฟืน
ฟืนบ่ได้ครับ
เป็นหยังครับ
มันโอ้มันช้าครับ
มันช้า
มันคุมความร้อนบ่ได้
อ๋อ
<laughs> ได้อยู่มันหลายชั่วโมงมันบ่ซ้ำเสมอนะ
ครับ อันนี้ก็จุดไฟนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมคือจุดหลอมเหลวของพวกนี้เนาะพลาสติก HDPE LDPE เนี่ยจะประมาณ170แต่เราจะคุมอยู่ประมาณ140ครับอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้ามันลุกไหม้มีควันเนี่ยมันจะเกิดอันตราย
ครับ
อันนี้เขามาตรวจสอบแล้วเอาเครื่องมือมาตรวจสอบจากคณะสาธารณสุขของม.เกษตรมาตรวจสอบแล้วปรากฏไม่มีสารอันตรายอะไรเพราะว่าเราแค่หลอมให้มันติดกันซื่อๆนะครับ
ครับ อ๋อบ่ได้ให้มันระเหย
ถ้าเขาเจาะข้างในเข้าไปเนี่ยมันยังเป็นรูปอันนี้อยู่เนาะ
ครับ
ไอ้กล่องเครื่องดื่มกล่องนมก็ยังเป็นรูปกล่องนมอยู่มันไม่ได้ละลายอะไรครับมันไม่ได้ปล่อยสารเคมีอย่างออกมา
ครับนี่นะครับ มันบ่ได้ส่ง กลิ่นออกมา
แมนครับ
มันแค่หลอม
แค่เอาข้างหน้าให้มันหลอมติดกันเฉยๆให้มันเกิดลวดลายจากพลาสติกเฉยๆครับแต่ว่าข้างในมันยังเป็นของเดิมอยู่นะครับข้างในยังเป็นของเดิมอยู่
ให้ผิวหน้ามัน ครับ ครับ ครับ
แล้วก็
ต้มโดนมาได้พี่หมอให้นี่
อบอันนี้ไว้นี่30 นาทีครับ
30 นาที
30 ถึง 45 นาทีเพราะว่า30 นาทีคือฝาขวดน้ำดื่มหรือเป็นพวกหลอดดูดที่เป็นอ่อนๆเนาะแต่ถ้าพวก45
ครับ
นาทีก็จะเป็นแข็งๆ
ครับ
อย่างเช่นฝาขวดน้ำอัดลมหรือพลาสติกแข็งๆ
ครับ
เป็นอันนั้นก็เพิ่มขึ้นแต่ไม่เกินนี้ครับไม่เกิน45 นาที นี่ครับเริ่มแล้วครับ
นี่ครับอันนี้ท่านได้พ่อน30 นาทีนะครับเนาะ
ยังบ่ถึงครับนะครับ
ยังบ่ได้
นี่ครับมันที่เริ่ม
ตัวที่ได้คือตัวนี้เนี่ยนี่นะครับได้แล้ว
ฟังเนี่ย
ตัวนี้ได้แล้วนี่
เริ่มใกล้อีกนิดเดียวก็ได้แล้วครับนี่
นี่ครับฟังนี่มันจะเริ่มเปื่อยหากันละ
ยังไม่ได้
มาดูด้านข้างก็ได้ครับมันเกิดการผสมกันของสีมันเกิดการเชื่อมกันของสีเวลามันละลายเนาะ
แต่ปกติต้องเฮ็ดไปประมาณ30หรือครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ30 นาทีถึง45 นาทีคือชั่วโมงหนึ่ง
ครับ มันจะสิละลายหากันหมดนะครับตอนนี้เอาออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลย
ให้ <laughs> เบิ่งก่อนพออบเสร็จก็จะเป็นตัวนี้ครับอันนี้อบเสร็จแล้วมาดูตรงนี้
ระหว่างที่ <coughs> ถ่าอบแล้วนะครับเฮาก็สิมา เบิ่งอันที่พ่อเราอบไว้ให้มื้อเช้า
พอออกมาปุ๊บต้องมากดไล่อากาศออก
ตำ ภาษาบ้านเฮาตำมันแน่น
ครับ
ตำมันผ่ามันแน่น
ไล่ให้บ่ให้มีโพรงข้างในนะ
ตำมันแน่นแล้วมันเย็น
อืม
มันเย็นแล้วบ้านเฮาก็มาคายน็อตออก
เปิดออกเนี่ยเราก็ลุ้นลายข้างล่างเขาจะเอาลายข้างล่างได้
ครับ
ข้างบนเราไอ้นั่น
อืม
จะสังเกตเห็นว่ามันมีซองขนม นี่ครับ
เราเฮาเป็นหยังคือต้องล็อกพ่อเฮาคือบ่เฮ็ดไว้แล้ว จังได๋
โอ้ถ้าไม่ล็อกมันจะไหลออกน้ำก้น
มันจะไหลออก
ไหลออกตรงนี้
อ๋อ
นี่ครับมันจะเปิดออก
เชตัวนี้มันจะไหลออกมาจะไหลออกหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็แบบพวกเราออกแบบกันเองครับ
อืม
นี่ก็มันก็
แกะออก
มันออก
แกะออกเลย
เราต้องการความหนาแค่นี้แหละครับนี่
นี่ครับ
2 เซนครับผม
นี่
มันก็จะเรียบสิเลยเด้
จะเรียบแบบนี้
อ๋ออันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนี่เอาล่างพ่อ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวจะขัดครับผมเดี๋ยวจะขัดให้เบิ่งครับผมขัดแล้วก็เคลือบ
เอาจากนั้นไปในต่อปะเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอามีดมาฟันตัวนี้ออก
มา เลาะขอบออกก่อน
เราออกหมดเลย
ครับแต่งขอบนะครับท่านผู้ชม
เอง ที่เช็ดมันออกมานี่
แต่ง
เราเอาให้หมดเลย
ครับ
ครับ ถ้าปล่อยถึงมืออื่นแข็งกว่านี้
หลังจากนั้นจังไดต่อพ่อปะเนี่ย
คัดมาดิ
อ๋อ เอามาขัดแต่งนะครับเนาะมาเจีย
คัดให้ทีมันออก
ขัดคราบน้ำมันออก ครับ
หลังจากที่เราเอาไปขัดแล้วนะครับสิได้ จะมี ลักษณะของสีขึ้นมานะครับท่านผู้ชม
ผสมกันของสีเอาง่ายๆกับมันเปลี่ยนหากันเนาะสีมันเชื่อมหากันครับเกิดลวดลายเกิดความสวยงามแล้วก็
ครับ อ๋อ ครับ
ทำซ้ำไม่ได้ครับ
ครับ
คือเก้าอี้พวกนี้ถ้าบอกว่าอยากได้ลายอันนี้อีกเอาอีกตัวนึงเฮ็ดให้บ่ได้เลย <laughs> จบเลยเพราะว่ามันเกิดจาก ธรรมชาติมันไปของมันเอง
ครับมันไปของมันเองมันไหลไปของมันเอง
แม่นแม่นครับแม่น
แล้วทีนี้เราสิเฮ็ดขั้นตอนนี้ครับต่อ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเคลือบให้มันวาวสวยงามครับ
ครับ เคลือบด้วยแลกเกอร์บ่
ด้วยเรซิน
เรซินอ๋อ
เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวพี่เอาเรซินก่อนแป๊บนึง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้กำลังเฮ็ดเก้าอี้นะครับเพิ่นก็สิขึ้น รูปลักษณะเก้าอี้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็สิเอาเรซินมาทาเพื่อที่จะ
นี่นะครับ
ทำให้มันขึ้นสี
จะเรียกว่าอีพ็อกซี่เรซิน
ดึงสีบ่ ครับ
นะครับโดยใช้อัตราส่วน A 2 ส่วน B 1 ส่วนผสมกัน
ครับ
อันเคลือบกรอบรูปนะง่ายๆนะ
ครับผม
นี่ครับอันนี้คือผสมมาแล้วนะครับผสมแล้ว
อืม
A 2 ส่วน B 1 ส่วนแล้วก็จะเคลือบให้เบิ่งครับ
ครับ
คนนี่ประมาณสัก 3-5 นาที
ครับ
มันเข้ากันเนาะ พอมันเข้ากันได้ที่นะครับ อันนี้ขาที่เราเตรียมไว้
ครับ
จะประกอบเนาะ สมมติว่าปกติเราขายใน Lazada เนี่ยแผ่นหนึ่งเนี่ย299 บาทอันนี้ครับเฉพาะแผ่นเนี้ย
เฉพาะแผ่นนี้
บอได้รวมขาได้ถ้ารวมขาเป็น 490ใช้พลาสติกแค่กิโลเดียว
อ๋อครับ ครับ
ใช้ฝาขวดกิโลเดียวหรือพลาสติกรวมๆแล้วคือกิโลนึงนะครับนี่ไปชั่งมันก็จะประมาณกิโลเดียวครับ นะครับเขาก็ใช้วิธีการ
ทาเคลือบก่อนนะ
เคลือบนะครับ
เราสิมาทาเคลือบครับ
เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเคลือบแล้วสีก็จะสวยขึ้นนะครับวาวขึ้นแวววาวขึ้น
อ๋อนี่
นะครับ
เฮ้ยเป็นสีใสเลยครับ
เราก็ปาด
ครับ
เอาอันนี้ปาดให้มันทั่วๆครับ
อ๋อ
จะเคลือบแล้วนี่
นี่มันสิเป็นสีจังซี่ครับท่านผู้ชมครับตากล้องเข้ามาใกล้ๆครับ
มันจะวาวขึ้นกว่าเดิมเนาะ นะครับหลังจากเคลือบแล้ว
ท็อฟฟี่
แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันแห้งครับ5 ชั่วโมง ประมาณ 5 ชั่วโมงก็ประกอบใส่ขาส่งให้ลูกค้าได้ครับ
อ๋อ ครับนี่ครับเป็นสีแล้วครับโอ้สวยเลยนี่
เห็นป่ะครับ
อ๋อมันสิเป็นลายที่มันแล่นหากันนะเนาะ
แม่นครับแม่นครับมันจะเห็นลายชัดเจนขึ้นแต่หลังจากให้เขาเคลือบแล้ว
อันเขียวๆนี่ก็อาจจะเป็นฝาด้วยเนาะครับเนาะ
ฝา นะครับถุงเนี่ยอะไรเนี่ยผสมกันหลายๆสีนะครับผม
ครับ
สีจากถุงสีจาก ฝาขวดหลอดดูดก็ได้ครับหลอดดูดก็สีสวย
เอา
หลอดชานมไข่มุก
ถ้าจั่งซั้นแสดงว่า ถ้าเราใช้ไปโดนๆแล้วเรารู้สึกว่าสีมันเริ่มบ่ชัดแล้ว
บดใหม่
เรามาขัดใหม่ได้บ่ครับ
ได้ครับหรือว่าถ้าบ่ชอบอะไรเปลี่ยนกัน ฟันออกเอาเครื่องบดทำตัวใหม่ออกมาอีกวนไปวนมาเนาะ
อ๋อ
ได้ครับได้หมดเลย
ขัดหน้าแล้วก็ทาสีใหม่ก็ได้
ได้ครับได้พอนานๆไป
อ๋อ ครับ
ถ้าตากแดดไอ้เรซินมันจะเหลืองๆเนาะ
ครับ
เราก็อันนี้
มาคัดไหม
อันนี้เราคร่าวๆเนาะ
คัดไหมแล้วก็
คร่าวๆครับ
ครับ
เนี่ยครับประมาณนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับมาดูใกล้ๆครับ เริ่มเป็นสีแล้วครับเนี่ยเป็นลายของเก้าอี้แล้ว
ครับ
อันนี้ก็สีก็ตามที่เราใส่เลยเนาะ
ทีนี้ฟองอากาศต้องเอาอันนั้นมาเป่าครับลมร้อนมาเป่าเดี๋ยวผมจะเอามาเป่าให้ดู
ครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ครับ ก็สิได้เก้าอี้สวยๆแบบนี้ครับนี่ครับเบิ่งข้างหลังเขานี่ อันนี้คือเฮ็ดไว้สาธิตแต่โดนแล้วเนาะก็เลยสิทรงเก่าๆจังหน่อย นี่มีลายการ์ตูนพร้อมครับ
เราก็
ต่อครับ
ไม่ให้มันมีฟองอากาศเนาะนี่ครับมันมีฟองอากาศมันจะค้างอยู่มันจะไม่สวยเราก็เอาลมร้อนเป่าครับนานเห็นป่ะครับพอโดนลมร้อนมันก็ เป่าครับ อันนี้เราม่วงเขียวขาวแล้วแต่คนชอบโทนไหนครับ
ครับ
ถ้าเราจะเอาโทนม่วงกับม่วง 50% ที่เหลือก็ลดลงมา ลดลงมาครับ เข้าไปดูรายละเอียดในเพจม้านั่งถุงพลาสติกครับมีบอกไว้หมดแล้ววิธีการทำนะครับวิธีการทำต่างๆพี่อธิบายไปหมดแล้ว
ครับ
ว่าจะใช้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงแล้วก็ตัวอย่างของลายต่างๆนี่นะครับ อันนี้ใช้ลมร้อนเป่าหรือแก๊สเป่าก็เป่าให้มันเสมอไล่ไปหากันนะไล่เรซินไปให้มันเสมอกัน
อ๋อครับครับ ไล่ให้ผิวมันส่ำกันเนาะ
ก็จะ
เราจั่งสิปล่อยแห้ง
มันก็ งามกว่าเก่าเนาะสังเกตว่าเขาหลังจากเคลือบแล้วนะครับก่อนเคลือบกับหลังเคลือบอันนี้คือยังไม่ได้เคลือบครับตัวนี้ยังไม่ได้เคลือบ
ครับ ครับ สีมันก็สิสดใสขึ้น
อันนี้คือเทียบอันนี้ยังไม่ได้เคลือบอันนี้เคลือบต่างกันครับแต่พวกนั้นเคลือบหมดแล้วครับ
ครับ นี่ครับสำหรับคนที่อยากได้สีอื่นนะครับเนาะ จะเอาเฮ็ด
อันนี้แบบไม่บด
ในบท
อันนี้บดผสมกับไม่บด
เป็นฝาเลย
ครับ
ผสมกัน
เอาเป็นฝาไปเลย
อันนี้การเฮ็ดให้สีขึ้นก็แล้วแต่เราไอเดียเลยนะครับว่าเราอยากได้สีอิหยัง
แม่นครับแล้วแต่เลือกนี่อันนี้เขา
นะครับ เป็นงาน handmade งาน custom
คนคิดเขาบอกว่าเขาอยากได้ดำขาว
ครับ
ดำโทนดำดำ 50% ก็จะมีการชั่งเนาะเพราะว่าเราใช้แค่
อืม ครับ จั่งซี้ก็สิเป็นคล้ายๆคล้ายๆหินแกรนิตเนาะลง
ครับโลนึงเราก็ชั่งไล่ขีดเอา บางคนบอกขาวดำก็ทำเป็นเหมือนไม้หินอ่อนก็ได้ครับแล้วแต่ลวดลาย
ครับ อันนี้ครับผมนำเสนอครับนี่ มีรูปมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับนี่ แต่ว่าทางหลังก็บ่ได้เคลือบนะครับเนาะ
ไม่ได้เคลือบครับเลย
ข้อดีของมันคือหยังครับพี่หมอครับ
ข้อดีของพวกนี้ม
ข้อดีของเก้าอี้พลาสติกคืออะไร
ันเป็นการเอาวัสดุที่มันไม่มีราคาเนาะโดยเฉพาะขยะทั่วไปเขาอาจจะมองแค่เป็นเอาไปฝังไปเผาทิ้ง
ครับ ครับ
อันนี้ที่เห็นว่าที่เขาส่งมานี่มีทั้งหลอดดูดเนาะซองขนม ซองน้ำยาปรับผ้านุ่มสลงซันไลถ
ครับ
ุงพลาสติกถุงช้อปปิ้ง นะครับเราสามารถเอาพวกนี้เนี่ยมาบดหรือไม่บดก็ได้พับแล้วก็
ครับ
เอามาทำแบบนี้ได้ครับนี่ครับพอหลอมมาเสร็จแล้วนี่มันเกิดลวดลายสวยงาม
ครับ แล้ว
คุณค่ามันเนี่ยจากพลาสติกแค่กิโลเดียวมูลค่าอาจจะมันบาท2บาทแต่มาทำอันนี้เป็น299บาททันที
ครับ อืม
นะครับพอยกมาใส่ขาปุ๊บ นะครับประกอบขาก็ไปเป็น499ทันทีไปเลยครับ
อา <laughs> เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ขยะแล้วกันเนาะ
เนาะ ใช่ครับมันก็จะสวยเป็น
ครับ
อะไร signature ของเขานะครับ
สำหรับร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหาร
ร้านอาหารร้านอะไรครับเพราะว่า
ที่เน้นโชว์งานศิลปะจั่งซี้เอาไปตั้งไว้นี่
ครับมันเอาดอได้
ครับ
มันเอาไปตากแดดมันตากแดดทำไม้เนาะ
ครับ
เอาทำจากไม้ไปตากแดด <laughs> ไม้อัดอันนี้ไม่ได้นะครับแต่อันนี้นี่ สบาย
ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาบ่มักแล้วนานๆไปเฮาเข้าเครื่องบดอัดทำใหม่ก็ได้ครับมันกลับไปกลับมาได้นะครับ
อืม ใช้ซ้ำทำใหม่
เรียกว่าเอาขยะทำให้เกิด การหมุนเวียน
ครับ
มันบ่ต้องเอาไปทำให้เกิดมลภาวะเนาะ
ครับ
ถ้าเราไปเผาหรือไปฝังมันก็ส่งมลพิษนะครับแต่อันนี้มันสร้างเงิน
ครับ
มันสร้างเงินไม่พอครับมันเป็นการลดขยะในชุมชนและทำให้ชาวบ้านมีรายได้
ครับ
เก็บขยะจากปกติเขาขายฝาขวดไม่กี่บาทอยู่นี่พี่ซื้อฝาขวดโลละ12 บาทเด้
ครับ
ใครล้างใครพับถุงมาขายพี่ให้5 บาทเห็นไหมครับ
ครับ
มันเป็นการจูงใจให้คนอยากเก็บขยะมาขาย
อืม
เพราะว่าทำไมถึงซื้อราคาสูงได้เพราะเราทำแบบนี้ได้ไงครับเราขายได้
หนึ่งก็คือ สร้างงาน
แม่นครับ
ทีนี้ก็สร้างเงินแล้วก็สร้างอาชีพให้
เนี่ย เกษียณแล้วก็มีงานทำอยู่มีรายได้
แม่พ่อนะครับ
มีงานทำมีรายได้
กลุ่มมีรายได้นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ให้คนลดขยะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าของขยะ
เห็นขยะไม่ได้เลย เก็บทันทีเพราะพี่จะใส่กระเป๋ามาทันทีเลยฝาขวดได้กินต้องเก็บมา
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขากินน้ำเสร็จเขาก็วางไว้เนาะแต่พอพี่นี่เห็นไม่ได้พอพี่ต้องเก็บมาเพราะว่าพี่รู้ว่าในขวดหนึ่งพี่ทำเงินได้จากมันกี่บาทเราสร้างมูลค่ามันได้
ครับ
ชาวบ้านที่นี่ก็เหมือนกันเวลาไปงานวิ่งงานต่างๆเขาจะเก็บขวดมา
ครับ
เพราะว่าเขารู้ว่าเขาเอามาทำเงินต่อได้แล้วมันก็จะเป็นการ เอาขยะนะครับไปสร้างเงินสร้างรายได้และก็หมุนเวียนอยู่ในชุมชน
ครับ
นะครับ
บางคนเห็นขยะนี่ว่าเป็นมองเป็นขยะ
ขยะ
พี่หมอนี่มองเป็นเงินละ
<laughs> เป็นเงินเป็นทองคำไปแล้วมีคุณค่า
ครับ
เห็นว่าได้ต้องเก็บขยะ กะถ้าเราทำแบบนี้ได้พี่ว่าลดขยะถังขยะไม่ต้องมีก็ได้ครับ
ครับ
รัฐบาลอบตเทศบาลเขาใช้เงินเยอะแยะเนาะในการไปจัดการถุงพลาสติกอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเรามาทำแบบนี้นี่ มันพี่ว่าไม่จำเป็นแล้ว
ครับ
เพราะเราเอามาทำแบบนี้หมดแล้วแต่ว่าสำคัญก็คือนี่แหละ ต้องสร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านว่า เอามาทำแบบนี้มันได้เงินนะครับมันมีรายได้
ราคากี่บาท
ราคานี่ไอ้พวกนี้ตัวเล็กๆเนี่ยตัวละ350ครับเก้าอี้ศูนย์เด็กเนาะถ้าเป็นอันนี้ก็จะขึ้นมา400อันนี้โต๊ะกาแฟถ้าประกอบเก้าอี้4ตัวจะเป็น
ครับ
3,500 แต่ทีนี้นะ
อันนี้พับได้เหรอครับเนี่ย
หลังๆมาที่เอาไปส่งแบบนี้มีปัญหาค่าส่ง500เขาบอกต้องใส่กล่องขนาดนี้
อ๋อ
ตอนแรกก็เลยออกแบบให้มันพับได้ครับ
เย็ด
เหลือ100เดียวค่าส่ง นะครับจาก500เหลือ100
ครับ
นะครับก็เลยต้องออกแบบให้มัน
เอาไปไว้น้ำบ้านก็สะดวกดีครับเนี่ย
แม่นครับ
สะดวก
ฉะนั้นทุกตัวก็ คือมันจะพับได้เนาะ เพราะว่าการขนส่งครับมันต้องใส่กล่องได้
ครับ
เราก็จะพับเหลือแค่นี้ทีนี้ถ้าเรามีเศษไม้ในชุมชนเนาะ
มีไม้พร้อม
เศษไม้รากไม้ เอาตอไม้รากไม้ไปวางในแบบก่อน
ครับ
แล้วก็เอาพลาสติกเทใส่รอบๆแล้วเข้าตู้อบเสร็จก็มาขัดให้เห็นลายไม้แล้วก็เคลือบ
แลกเกอร์เหมือนเดิม
ครับก็จะได้ไม้ออกมาอันนี้คือแบบผสมไม้
ครับไม้ผสมขยะพลาสติกเนาะ
ครับออกมา
ก็จะมีแบบ
อันนี้ก็คือแบบกลมเหมือนกัน
ตัวกลมพับ
ครับตัวกลมอันนี้ก็จะพับอีกแบบนึง
นี่ลายดอกกุหลาบครับเนี่ย ใบกุหลาบ
อันนี้ถุงนมโรงเรียนครับนี่อาจจะไม่สวยเนาะพอดีนี่เราทำไว้ใช้เราก็เลยไม่ได้ทำขายก็เลยทำโชว์นะครับให้เห็นถุงนมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะพับได้ครับ
พับได้ที่กัน
นี่ครับมันก็จะง่ายในการเก็บครับ
ครับแล้วเบื้องข้างหลังครับเบื้องข้างหลัง
โอเค
ข้างหลังนี่ก็ยังเป็นรูปทรงของขยะอยู่
ขยะอยู่มีถุงนมครับนี่ถุงนมโรงเรียนยังเป็นลายถุงนมอยู่
ครับ
เห็นชัดเจนว่าเป็นถุงนมโรงเรียนอยู่ครับนี่ ถุงนมโรงเรียนผสมกันถุงพลาสติกผสมกับฝาขวดนั่นแหละพูดง่ายๆ
เพราะฉะนั้นการเฮ็ดจากขยะนี่บ่ได้เฮ็ดให้มันละลาย
แม่น
แค่เฮ็ดให้มัน
ติดกัน
ผิวหน้ามันละลาย
ให้มันอ่อนเชื่อมติดกัน
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผม มักโดยส่วนตัวอันนี้ครับนี่ครับ
นะครับ ถ้าคนไม่ได้เป็นโควิดนี่ มันถือว่าเป็นขยะทั่วไปเลย
ครับ
หน้ากากอนามัยที่เราใช้มันทำจากพลาสติกนะครับ มันทำจากพลาสติกเนาะ มันไม่ได้ทำจากผ้าเด้
ครับ
ฉะนั้นเราก็เลยเอามาพับเวลาเราใช้เสร็จเนาะเราก็ม้วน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 
<laughs>
แล้วก็พับแล้วก็ยัดใส่ในบล็อก
ครับ อันนี้คือเฮ็ดจากอีหยังก่อน
หน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัยครับนี่
อันสวยขายไปแล้ว ให้ดูข้างล่างครับ
นี่ครับ
นี่ครับยังเป็นหน้ากากอนามัยอยู่ไม่ละลาย
ครับ
หน้ากากอนามัยไม่ละลาย
พลาสติกทุกอย่างสามารถเฮ็ดได้
แม่นครับ
อันนี้เป็นการสาธิตให้เบิ่งว่า
ครับ
ทุกขยะหรือว่าขยะทุกแบบเนี่ยสามารถเฮ็ดได้
แม่นครับอันนี้ก็ถุงนมโรงเรียนเราทำดอกไม้ได้ครับ
ครับอ๋อนี่มีถุงนมครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
นี่ทำดอกไม้ครับผม
ถุงนม เป็นช่อดอกไม้อ่ะผมดึงออกแล้ว
ได้หรือเปล่า
นี่ อ่ะท่านผู้ชมครับถ้าอยากมาเรียนรู้ได้ที่ไหนพี่หมอ
ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้ครับ 089-572-1038 หรือเข้าไปในเพจเรื่องนี้นะครับเพจม้านั่งถุงพลาสติก
ม้านั่งถุงพลาสติกครับผมเดี๋ยวผมลงมาให้ข้างล่างคือเอา
ครับไป ครับมีเข้าไปติดต่อทางเพจก็ได้ครับ
ครับ